ให้ฝึกไหวฝึกไหวมือฝึกไหวฝึกไหวลุกแต่ทางน้องมีทรศัชท์โอ้ไม่ที่ฝึกที่แรกฝึกกัวก้ามันก็วิ่งชัาเอ้ไหมรู้เ้าดับมาเราทน้องความรู้เาเป็นวัชรห่อจะมาตต่อ้ ป่านนี้พี่น้องก็มาคุบพ่อกับนุน่งหลวดช่วงค่อยค้ำลงแรงอีกแล้วพี่น้องอยู่ทางเกินซานของบ้านน้องพรเพลินทเคยพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าคลิปเทีวก็ได้ไปแวะเวียนไปหาทางน้องพันเพลินพี่น้องให้เนาะน้องสางเพื่นก็ใส่นั่นเป็นลมพี่น้องเนาะใส่เป็นลมใส่เข่าอย่างนี้นเลยเนาะอาจจะเป็นเมื่ออื่นนี่กู๊กที่เนื่องการ ใส่ฟาา้าชั้นละผมเดาผนใส่ลูกติงเนาะตัวนี้ก็ชวนนี้นุ่งหัวก็นุ่งบนเใจเนาะพี่น้องในใเนาะ,ะจะไหนก็นเดี๋ยวจะถามไทยเพิ่นให้พี่น้องให้วพเพฤนจินนกายนเป็นช่วงใดเนาะดีใใ่ว่าจะไหนก็ขอบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น,กกน้องเอฟซีเบิร์สุขุสุขคนเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวตามท,ที่เตาเหนือก็นนอย่างนี้ตอนรับเขาสู่ช่ชองเหมือพาเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะอะ่จริงจร่งที่ขับมาได้เลยคือขอขอบบุญขอบคุณทาง ็นไงจดีแล้พอเป็พี่น้องที่บักูจคนที่เขามาติดตามนะครับชมเห็กัังใจกับทางหวมาโดยตลอดน้อเบิรงดดบขามโฆษณาเอไเพี่น้องไปหายใจพุ้นเลยพอนพี่น้องไปบาดพนโต๊ก็ได้อู้เดือมาเบาพี่น้องไปอือตรงนีเนาะพ่นต๊กับบาดพ่นต๊ะพนโต๊ะมือนี่พี่น้องไปไข่เนาะอ่าบริพุ่นลายมือเลยพี่น้องไป มืยหลายมื้อเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้เนี่ยขออภัยพี่น้องว่าพิษโทษเนาะเดี๋ยวน้องเพิ่นก็ขึ้นมาเจอเกลือเป็ดเกลือไก่โว้ด้วว่าจังไงเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่กระทังนิลุงตุงนั่งเมื่อกี้นี่พี่น้องไปไปเบิกมาส้มกันเนาะพี่น้องเยโอ้พี่แก็บเขา กินเลยเด้ฮะกินเลยเออคิดเลยอือใส่หลายๆรุดโดยโดยสบายดีใส่เลยนี่นี่โอ้แล้วกล่องใหญ่ด้กล่องใหญ่เลยกล่องใหญ่ได้โดยมสบายดีเลยโดยโดยออเนี้ยนี่เอานี่นี่ใส่หลายเลยมวยมันอะไรฮะไม่ว่าพกคุ้มไหมมันเวลามันกระชากๆไปเนาะ เข่ามะเกล็ดมั้ยเข่านี่บูม,มีข่าเปลือกเนาะเห็นปะเย้กิเข่าเปลือกนีกิีมีปะจิตไม่เนะ่ยหนุ่มหนวดเห <c oughs> ็นนอ้องเพิ่นสะบัดผมนึกน,นึกได้อยา่าสะผมเลย <c oughs> ไม่อะ <c oughs> หนวดเลยหนวดชื่อาจารผมว่าพี่น้องเอยไม่น้องออกเอ็นลูกซื้อว่าป่ะเลยป่ีใจด้วยเอ้เกือบลืมนะฮะยันได้รถอันแหละแต่ว่าถ้าว่าบู้เห็นเจ้าสัพพัฒน์ผมกี้นี่ถึหนวดลืมเลยเดี๋ยวลืมมาชื่อมานี่เอิ้นเอิ้นของมานด้วยไก่มุทัดิคัมโนะไปหากิน ขับกัเกลือไปเลยละโอยไปเละมีามโตด้วลูกไก่โตก้กูกู้กู้ว่ะกู้กู้กู้กูหเอาไปมดเจ้เอาไปกะอย่าวามมาเชาชาขับไปในขี่อาขี่ขี่ดือยนะเอ้ยเออเออมันก็ม้านะูนมานะผู้ กระเทืลนไดรระเกือเดียมไก่เห็นเขาเขากลับมาหยมาข้างนอกนี่เดนมาเดีวกุ๊กๆออกมาหยข้างนอกพี่ไหมมาไปพนวดในจก้เดี๋ยวห็นมันให็มันดื้หมันมาห้จักมาน่ะมันมาดิออกมาออกบ้านอกพี่ด้วยอเจ้ามากุ๊ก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 มุนกกุ๊กกุ๊กกุ๊กกย๊กกุ๊กกุ๊กกุมกกุมากุ๊กกุ๊กกุ๊ก กูว่ะกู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 ว่ะกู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 ว่ะยานไกลคนอื่นมากินแไงมัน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 ยังย่านคนอยู่เลยมันมาได้กินค่ะคือใครว่าตื่นย่านน่ะกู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 ว่ะออกมาห้อยข้างนอกแล้วมันตังอันนี้มันเนี่ยมนรอพนุ่งห้อยยาเกนงอ่ะตามทานมาพี่น้องมาห้อยไปเดี๋ยวมันกระไห้มันมาหอลยามันมาให้มันมาโหลดบันเนาะ

mày <laughs> <laughs> oh. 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 <laughs> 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 phải là mày Không. mày phải mày thôi mày thế đó, โอ้้องมาเตียงเอ้าไม่ไม่ไปใช่อ,อีเนะนนไปเหินมิตูอน,นะเออไม่เอาเอาตังก็ได้เออเอาตังอ,อืมามมนะฮะ ลองเริ่มเพราะลองเพลงยังฮะลองเพลงยังเอาเพงที่เจ้าเคยลองนะม่เตอร์ลำเรืองตัวกาวตัวกาวฮตัวตกาวเ็าลองลยฮันแรกลุงหนวดบอกอยู่ให้พึกไหวฝึกไหวมือพึกไหวฝึกไวกไวล่งแต่ทางน้องมิถอยโอไม่ที่พึกที่แรกฝึก ตัวเกามันก็มีจำเกาหนุ่มป to <huh ึงตัวเกาแม่ว่าบุฟฟีโทรศัพท์ประกาศว่าสิสิเปิดเพลงยังเด้อจังได้หรือเ่ายังได้เนาะยังได้เนาะเด้อ้าวหลุดก็ได้เนาะเนาะได้แต่ว่าคำแรกโทรศัพท์นี่ก็จะฉีดสารกันง่ายแบบนึงเลยพี่น้องเว้ยผลงานจะอขึ้นออกผลงานเสียงดีพี่น้องเพลงแต่ว่า เนื่องจากว่าม,มันแบบมมี o u t u b e เนาะไหยว่าบมมีอันเขาเปิดเพลง u t ท b e เอ้าป้าก็ไม่รอ้ช่ยเนาะเพลงอย่างเนาะเริ่มเลยจากริ่มอืจจากกุจจาันตอนนั้นอัน,อน,อน,อน อคัเพลงอย่างนะเพลงมีหลูกติดบ่มีเป็นเลย่ทำเพลงมีหลูกติดเจงาอาเราไว้กอตัวนะาตาคุณตามเพียมันเดินเออไม่เห็นตามุนตามีหลองดูนังเก่าไนี่วกูะก่าว่าแต่ว่าะก่าามอเราา เรายังปรึกษากันอยู่ไปห้างลูกติดแล้วตอนนั้นอันได้ยินลาพรบอกว่าเจ้าพ่อร้องได้อยู่แต่เจ้าบ่ร้องว่าบันลืมเอ้ยบอกลืมแบบดื้เนาะอ่าให้บางางี้องบยาวครับไปปันเลงสวัสดีเด้อโดยรองูเนาะเป็นรูิวดีปนด้ต้องเ

เอาอะไรตั้งใจอหมินเหนียงแนละ้วมมาตดเล็วลองเทอ่วมาจะตดใจพูดจะงับพูดทางนี้นี่เตะมันได้เอาหรือว่าลองเพลงเที่ยมาต้อใจจม <laughs> <laughs> นาจะาายจรย <laughs> น้องแขวนแ้เป็นห้องแขเราอยู่ผุ่นดิร้ว่าแขกเนี่ยหาจะลองเพลงอย่างกจนได้เพลงแบบใดลูกยาเลือกบ่รือว่าเพลงอย่างเพลงเก่าก็ห้องได้ถ้าเจ้าธนัดเพลงเนาะเพลงอย่างก็ย่านห้องได้อาอเพลงที่เจ้าธนัดนี่ ทีเจ้าจะนัดเจ้าลองได้นะเนมเหนเจ้ากอดกันตอนเออกูจะแค่งตัวะเนาอ่าเอาเพยงนี้เลยยันยันถึกนัรู้อ้าวล่องมาแล้วนะคิดกันด้อาวเ แนี่ตางเก่ากันได้ะงแม่ล้กับตางเก่ากนไ่คุ้คุ้คคืดอยู่มันคืดอยู่เพลงอยู่พี่น้องเลยอ๋อลุงเลยจะเพงไป็ย่อมูบไดฮะบัิบุไดกบี่เนาะจะเก่ารอดมาเลยมาบอนี้มาลอกไม่ได้บัรนี่สองคํมเนาะแบบแพงมาธนันปันไหนเพลงที่ดาทนันตั้งแตกับบันันเอาเลอเลย dần dần khám dần dần dân khao mmmm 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 đi mmmm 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 mmm mmm mmmm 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 nương, เอ้ย sam, ไหวเฮ็ดหยังบ่ไม่ใช่บ่1 2 3ฮึบอัน Ờ, à, tăng cái là <laughs> ừ. sòng khăm đấy à khăm đây <laughs> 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 nào luôn chân cái, cái luôn cây đâu ma cây bánh khẩu เนาะยามรงไปกัแบโค้กเขาโอละมาบดีลพีเเฮ้ยมวนมวนกัจะว่ากันเน้อด้วดยทาง้กันพระว่าเสียงชิลล้อกับองข้ามเลย้สองข้ามกับสองข้ามเอาสอนข้เดือเดี๋ยนี้เลยโอละมาบดีลพีเอ้ย คนตั <Es poor S 1> ้งใจลูกเอ้ยอสวัสดีดับเบี้ลศาสนี้เขียนจากผมหอมน่อยสีดอนคอยดักเนื้อคูอยู่ปภาษาไใยกวงปัะญาสารป้าบลูก ฝึกใบมันนะมาได้แล้วลูกเดี๋ยวเราขึ้นเทือกขึ้นชาตินี่ใช่ต้องลองเลยตั้งก่อนถึงเตะมั้งเว่ยขึ้นมือขึ้นเทือกนี่จะเจ้าชัยสุดใหม่เลยล่องเพลงอ่ Thật sự mày tìm nhốt nữa đấy, tìm gần này Thật phải em tìm gần luôn chứ ao Thêm cho lòng này đấy nó à. Chân lòng vào đây, phà ơi mi vầy nhắn Phà ơi mi vầy hết nhắn Được, đời gian thông Hả, hả lòng à Một năm lượng thì cháu lòng mới này cứ lòng này vô Ồ, ừ. à, lòng thì phạm anh à, à. Ờ, lòng đây Ờ, à, ตุ๊กเก่าเลยเลยดิอุ้ยอันนี้ละพอเอยพอผมหอมเธอทําน่อยลงมาขอขมาละทน หังสิล้าลูกหน่อยสะดาใจแล้วบอกโอ๊ยน่า้าผัวกบก้มก้มกาบสาธุกันพ่อยหน่วยจนลืมหมดจัง โอ้ยคือต้องแกอล้าืลืมเนื้อลูงลืมเนื้อดิเลยเออเอาเพลงเถอะน้าถ้าเอ้ยมีไว้เห็ดใหญ่ถ้าไอ้บ่นัง เบ่งดาวนำกันมีไว้เหตุยังทะนนหากไอ้บอสสนมาเดินเคียงข้างบ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้นหากไอ้ลืมวันเคยเที่ยวรวมทางที่อย่างนูู้ เม no? ื่อได้ได้ตัวเนะคำว่าพี่สกคำว่าไอ้โลกคนผู้มาที่ลางโลกนี้ทุกอย่างเหมือนสิ้นความหมายหากบ่มีไอ้คือเก่าใจเหงากระ่มใบวันชีวิต ของคนรวมฝันสินแรงใจหากไอเพียงนี้ยังติงลงลงไอพอแล้วพอแล้วลูกอแล้วจีเอาเนาอาเนาะตัวมือตัมมือสววดๆวดัน้องพันเนี่ยน้องพันลงดู เอาไม่ใช่เปลี่ยนในไห็น้องมันต้องมีแะไเพลงเป็่นไปอ่าลองเอาแพงจ้ะแพงลูกน้องเล่นนี่ล่ะอก็ห้องอันาหกรรแพงเราแพงกระบะจึงตลอดเลย ແນວເບາະຫນາວນອັງເຄີຈົນຕາຍພາທລົມດິນທະເລຍຸກສະໄໝຕໍຫິປຽນນ້ໍາທະເລันຮັນແຮງຕົກແຮງຈົນອົດຕາຍຫົໃຈກບໍ່ເຄີຍປນ จากคำบาขข้ดหอดยังข้ดหอดทุกเรื่องราวตั้งแต่เมือนช่องเหานั่นหมายกันด้วยคำสัญญาลูกทองนอนอุ่นตาให้อุ่นทายังบาเจ้า แกมน้องที่เคยหอมอมแขนไอ้ที่เคยกอดยังคืดหอดไออยู่บอดสาวจุ๊เลยจุดชชชตบมือตบมือกูจะเาคุณันใหมาเกิดมาเกิดบน้ลน้องพันยังบ่ได้จะเพลงเลยเนาะ นุ่งพรคำกับบอกกับม่หาลูกติดกับบลรองเทียะแพงเือกี้ดยเนาะแพงกระว่ก็ไดินไ,ไปเฉยเฉชัดต<พ>ีแพงลุ่นเก่าด้วยลูก่ลุ่นเก่ากับองเมื่อะล,อลุ่นเก่าอ่ะ หากันมาเป็นดอยกอนต้นน้องแม่บอกอาไร้านคิดกล้อความดีที่เคย้างมาเคียงคานแน่บอน้อง ไดเห็นน้บเป็นแค่ไม่ะมจบไปอ้อยพัอ้อยไผเหรออ้อยไผวะอ่าอ่้ๆๆเนาะตบมือชุดชวดชดวดก็ไดก็ด้แค่คือห้องจะนํำเรลืองตัวกี่จุดมังไอ้เกล่าเยว่าไอ้จักเดี๋ยวลุงไปเอาเลยเออคำราเหลืองก็ไปย่นี่เป็นยาสัผมเนี่ เลยขับใจหนึ่งเลยแชมพูว่าจะพอน่ะลงลายแล้วลายแล้วลายบ่เมืองพื้นนะโอ้โหว่าดูหน่จับว่าดูที่หน่อยว่าดูว่าจะห่อแต่่าแต่ได้กินแชมพูแช่พูเขาใส่แบมพูยังแชมู่ยังก็ได้การแกวก็ได้อ๋อนี่เรางที่มาแล้วมันบ่ถือนะอ๋อเปิดใใส่ได้หมดลูกเลยเลย ว่าผืนดับวงไก่ปไก่มากเลยคนละมาข้อคอแต่ยังคนทุกชนทุกเกงันากปัดหนึ่งองสามสี okay. mm ่หาหกมาข้อแล้วก mm ็ม okay. mm ีอะไรพี um, uh ่น huh. uh ้องครุกครุกคลุก huh. ค uh ุก huh. ค uh ุกเฮ้ยแต่ว huh. uh ีบาบยังกระตุนแล้วบ่อ้ออนึ่ ่ถึงเวลาพีเขานอนแล้วเนาะหาต่อเลยลุงย้ะนี่หาครับเพี้ย่นอกพี่นี่หาต่อเอ้ยอ้าวหกเจ็ดยาวไปหนอกเดี๋ยวไปกับเขานอนเด้อถึงถึงเวลาเล้อพี่น้องเลยเนาะโดยอ่ะกับมิตรให้ทั้งน้องขอเนาะดำลาทั้งโดยสบายดีเด้อทั้งน้องพขอดกับลำลาทั้งพ่อปลาลุงเนาะโดยสบายดีข้างนั้นาจะกินยังนะป่องป่องอยู่นะหื ฮะยังกระเบืออเก่งรึไม่อีกอ่ะอ่าคอยอเครื่องคั่วเจ้าดีมาพิมพ์ไปไหนเป็นนวดเลยบิดลเลยบอกด้วยยังมีอยู่นี่ไปนวดเดี๋ยวทำนี่เบือโอ้เป็นเด็กดิ ไอเอาไว้เมนบ่าลุงหนวดซื้อมาบ้านนี่เหมือนทีลุงหนวดว่าซื้อมามุญอ่ะมือแข่งเคสได้ไหมเฮ้ยเมนแหละลุงหนวดซื้อมามุ้อนั่ะมาแล้วมาแล้วอ่าอ่าอ่าเป็นอย่างน้อเดี๋ยวทั้งว่ากันพี่น้องเว้ยอ่เนาะนี่แหละพี่น้องเล้ยสภาพเนาะแต่ว่ามือเคลื่อนขั้วกันอืมสภาพกันทีอยู่ประมาณนี้เนาะ ฮะทางนอกนั้วขึ้นจะขอรำลาให้ทางนอกพิ่นลำลาทางป้าลุงเลยเนาะโดยเยาอกรุ่นนี้กินต่อพี่น้องเว้ยอือเราพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บั้วขึ้นจะขอจบคลิปคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะก็อัปเดตจามซอยค่อยคำลงแรงกายพี่น้องเพิ่นลงเพลงพี่น้องเลยเนาะตรงนี้ก็ทางสร้างเพิ่อนกับคักที่ีเนาะทาสีนี่เลยทาสีมีหม่องนี่อีกหม่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าสร้างเพิ่นทาสีสูตรนี่เนาะ ที่ว่าผมมีหของอื่นนี่แหละที่ว่าครั้งแรกตํารวจกทีเยนสร้างเพิ่นเห็นแล้วจังท่า <c oughs> อ่าสูตรเพิ่นพีน่น้องเลยอ่ะแล้วก็ผมเปน็นยังเนาะ <c oughs> หน่วยจะขอจบก,กิฟต์กิฟต์ที่นี้เนาะขอรำลาเลยคือฝขอสมุดบุญบุณทั้งพมดพี่น้องที่ <c oughs> เพื่อจะขู่จะคนเนาะสหรับคลิปนี้สบายดี